ขอแรงประชาชนสนับสนุนล้านรายชื่อเพื่อแสดงพลังจัดการกับผู้ว่าสตง.คือจนถึงณขณะนี้คนของสตง.ยังไม่ถูกออกหมายเรียกหรือออกหมายจับแม้แต่คนเดียวนะครับส่วนคนที่ก่อสร้างตึกสตง.ตั้งแต่บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างออกแบบตรวจงานแก้แบบโดนหมดแล้วนะครับตั้งแต่กรรมการยันวิศวกรติดคุกนะครับบางคนอายุ 8-90 ปีเนี่ยก็ไม่รอดนะครับล้มป่วยกันเป็นแถบๆ17 คน โดนออกหมายจับในข้อหาหนักนะครับโทษสูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับทีนี้คนก็เลยตั้งคำถามว่าสตง.ซึ่งเป็นคนตรวจสอบนะขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานตึกสตง.กลับไม่โดนออกหมายเรียกออกหมายจับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหลือเชื่อมากเนี่ยแหละครับประเทศไทยคุณผู้ชมครับ คือการออกหมายจับรอบนี้ตำรวจออกเป็นแพ็ค ก็คือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดนหมด โดนหมดนะสตง.ถามว่าเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวครับแต่ไม่โดนไง แต่ไม่โดนก็เป็นหน้าที่ของผู้ต้องหาที่จะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลเอา และศาลก็ไม่ให้ประกันตัวด้วยเพราะเป็นเหตุการณ์สะพรึงแต่ล่าสุดเนี่ยนะคุณปลอดประสพออกมาโวยครับแกเป็น ประธานกรรมาธิการเกี่ยวกับการ ยกระดับการก่อสร้างการเยียวยามาตรฐานความปลอดภัยนะครับบอกว่าขอฟ้องประชาชนเพราะผู้ว่าสตง.ไม่ยอมมาชี้แจง4 ครั้งแล้ว เรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญกรณีตึกถล่ม นะ ได้เชิญผู้ว่าสตง.ให้มาชี้แจงความจริงว่าปัญหามันคืออะไรเพื่อกรรมาธิการจะได้หาทางออกให้กับประเทศได้ปรากฏว่าเชิญไป4 ครั้งก็ไม่ยอมมาเพราะเขาเป็นองค์กรอิสระคือมันอิสระเป็นรัฐอิสระเลยนะหรือยังไงนะครับเชิญยังไงก็ไม่มาพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนแอดมินเพจทั้งหลายครับอินฟลูเอนเซอร์กรุณาเถอะครับผมอยากได้ชื่อแล้วก็แรงสนับสนุนสักล้านชื่อโอ้โหไม่ต้องถึงล้านก็ได้ครับนะครับมันจะเยอะไปหรือเปล่าเพื่อเน้นย้ำให้สตง.ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของประชาชนและแสดงความรับผิดชอบโดยมาชี้แจงต่อกรรมาธิการช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อไปนะครับเพราะผมไม่เห็นหนทางอื่นแล้วนะครับก็ว่ากันไปแกมีสิทธิ์ไม่ไปนะครับคือแกก็รู้แหละว่าแกไปเนี่ยดูทรงคุณปลอดประสพแล้วแกก็คงโดนถล่มยับนะคืออันอื่นก็ว่าไปนะครับแต่ผมเน้นย้ำว่าไฮไลท์มันอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลไง ว่าท่านจะดำเนินคดีกับคนของสตง.เนี่ยสักคนหนึ่งไหมตึกมันถล่มขนาดนี้คนอื่นโดนกันหมดแล้วนะแต่สตง.ไม่โดนเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันแปลกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้านชื่อเนี่ยคงต้องเรียกร้องให้คุณปลอดประสพเนี่ยเอาไปยื่นให้กับตำรวจนะถ้าได้นะต้องสื่อสารชัดๆให้ดำเนินคดีกับสตง.ช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคลนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด เนื้อแดดเดียวทอดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคลขายมา4 ปีแล้วโคตรอร่อยเลยนะคุณผู้ชมครับอร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วผมเชื่อผมกล้าการันตีสูตรเมืองน่านนะครับ เนื้อเนี่ย295สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน้ำหนัก400 กรัม295น้ำหนัก400 กรัมดูเนื้อสิ อันนี้คือทอดแบบสูตรเมืองน่านนะครับ คุณผู้ชมให้ตายเถอะโคตรอร่อยเลยผมไปบ้านเพื่อนผมคนนี้ผมจะให้เขาทอดให้กินเมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยเราไปบ้านเพื่อนน่ะเราเป็นคนขี้เมาอ่ะเราชอบกินกับแกล้มเนี่ยบอกไปบ้านเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ทำแดดเดียวรอเลยเดี๋ยวจะไปกินบ้านเพื่อนไม่ไปซื้อที่อื่นด้วยอาจจะซื้อบ้างแต่ถ้าอยากกินอร่อยไปบ้านเพื่อนนะครับสุดท้ายก็เลยทำมาขายเกิดมาจากวงเล่านะครับเนี่ย เขาเรียกว่าคนขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อย295น้ำหนัก400 กรัม295น้ำหนัก400 กรัมสนใจเพียงว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมกล้ารับประกันว่าสดใหม่และที่สำคัญโคตรอร่อย อันนี้เนื้อนะ เนื้อแดดเดียวทอดอร่อยมากคุณผู้ชม295น้ำหนัก400 กรัมนะครับวันนี้ผมเอามาแค่2ชุดนะไม่ได้กินโชว์นะครับทอดเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมแค่ไปอุ่นจะไปทอดซ้ำจะเข้าเวฟเนี่ยอร่อยจริงๆใครที่เคยสั่งหมูเนื้อแดดเดียวทอดของยุคลไปแล้วเนี่ยช่วยรีวิวมาหน่อยสิเพราะผมเชื่อว่าคนดูตรงนี้น่าจะเคยสั่งมาแล้วเพราะว่าเราขายมา 3-4 ปีหมูเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ290ไอ้เนื้อนะเนื้อ295น้ำหนัก400 กรัมสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปใน inbox ก็ได้อันนี้เนื้อนะครับเนื้อวัวคัดเนื้ออย่างดี ใช้เนื้อส่วนพิเศษเท่านั้น ผมได้ย้ำเลยกับเพื่อนเนี่ยนะมึงห้ามเอาเนื้อที่ กูไม่กินเนี่ยไปขายกับไอ้ FC นะกับคุณผู้ชมนะมึงทำมาให้ดีเหมือนกับกูไปบ้านมึงอะนะพูดแบบภาษาเพื่อนๆกันอะเหมือนกูไปบ้านมึงอะนะทำแบบนี้เลยกูกินยังไงให้คนดูเขากินแบบนั้นมันรับปากผมก็เลยทำมา 3-4 ปียอดสั่งซื้อก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขายมา 3-4 ปีแล้วยังไม่เจ๊งสักทีเนี่ยเฮ้ยอย่าไปเจ๊งนะ <coughs> 295น้ำหนักตั้ง400 กรัมทอดเสร็จแล้วแดดเดียวนะครับตากแล้ว อร่อยมาก ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันไปทำยังไงให้อร่อยเนี่ยไอหมูเนื้อแดดเดียวผมว่าทุกคนก็พอจะรู้ว่ามันทำกันยังไงแต่ผมทำให้ตายไงก็ไม่อร่อยเท่ามันนะครับนะ มันบอกว่ามันมีสูตรนะมันเลือกนะและที่สำคัญต้องทำอย่างมีความสุข เหมือนกับเป็น ขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อย อยากกินไอ้ ผมเป็นนักดื่มนะครับอันนี้พูดตามตรงผมเป็นสายดื่มนะสายดื่มเพราะนั้นเนี่ยนักดื่มเนี่ยจะกินจะหาแต่ของอร่อยอร่อยกินนะครับไม่กินซีซัวนะครับนักดื่มเนี่ย295น้ำหนัก400 กรัมอันนี้เนื้อนะครับถ้าใครไม่กินเนื้อมากินหมูไหม หมูแดดเดียวเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนไม่ได้พูดนานแล้วกินอย่างเดียว หมูเนี่ย จะถูกกว่าเนื้อนะครับหมูจะ200 50หมู250นะครับมีทั้งหมูมีทั้งมันผสมผสานกันไปนะครับเอาสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับคือนะบางครั้งมันก็อ้วนนะแต่คนกินของอร่อยเนี่ยผมก็ลดน้ำหนักนะควบคุมอาหารแต่บางครั้งมันก็อดใจไม่ไหวนะเพราะมันอร่อยก็กินนิดๆหน่อยๆเอาหมูแดดเดียวเนี่ยจะชุดละ250นะ250เนี่ยหมูแดดเดียวชุดละ250นะน้ำหนัก400กรัมหมูจะถูกกว่าเนื้อนะครับหมูจะถูกกว่าเนื้อชุดละ250บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความคุณผู้ชมดูคลิปยุคนอยู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะดูผ่าน YouTube ดู Facebook ดู TikTok ดูอะไรก็ตามแต่นะครับกดแม่งให้หมดโทษนะครับพูดคำหยาบเพราะอารมณ์กำลังขึ้นนะเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อกี้อารมณ์มันขึ้นเลยคุณผู้ชมครับเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ยอารมณ์มันขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้จะดุเดือดสักนิดหนึ่งนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะกด Subscribe กดอะไรแบบนี้กดแม่งให้หมดเลยวันนี้เดือดหน่อยเพราะว่าเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ยอารมณ์มันขึ้นคุณผู้ชมครับเนื้อ295 400 กรัมหมู250 400 กรัมเหมือนกันนะครับเนี่ยสองอย่างเนี่ยครับอร่อยมากจะสั่งทั้งสองอย่างก็ได้ลองดิผมท้าเลย ถ้าคุณผู้ชมเคยกินหมูกับเนื้อแดดเดียวที่ไหนแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาอร่อยนะผมท้าเลย ผมท้าเลยทำไมผมท้าไหมผมไม่ได้โม้นะเพราะผมไม่คิดของผมเองว่าของผมอร่อยที่สุดเอางี้ละกันนะครับ ใครก็รู้ว่าผมเนี่ยเวลาพูดความจริงอันนี้พูดจริงๆดูตาดิดูสีหน้าตา เรื่องจริงไปร้านหรูๆไปร้านในห้างไปร้านอะไรก็ตามแต่ผมมานึกถึงหมูเนื้อแดดเดียวของตัวเองหมดอะ 1,000,000%นะ แบบยุคนนะยุคนก็พอมีอันจะกินนะพอซื้ออะไรกินได้นะแต่ว่าอร่อยสุดคือนี้เนื้อ295หมู250ผมไม่รู้จะโฆษณายังไงแล้วคุณผู้ชมนะถ้าอยากกินหมูเนื้อแดดเดียวที่อร่อยที่สุดเอาแบบยุคนโม้นะซื้อเลย นะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะว่า อร่อยจริง นะคือเมนูหลายๆอย่างผมก็คิดว่าอาจจะยังสู้เจ้าอื่นไม่ได้แต่ก็อร่อยนะแต่ถ้าเป็นแหนมไส้อั่วหมูเนื้อแดดเดียวเนี่ย มิชลินต้องเข้าผมแล้วนะนี่ผมพูดจริงๆผมเป็นคนหลงตัวเองระดับหนึ่งไม่เขาเรียกว่าไม่หลงตัวเองเคารพตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะใครจะว่าไม่อร่อยแต่ผมว่าอร่อยอ่ะผมไม่ได้หลอกตัวเองเนี่ยนะเพราะผมกินมา4 ปีคนบ้าอะไรกินหมูกับเนื้อแดดเดียวตัวเองมา4 ปี แทบจะไม่กินของที่อื่นเลย อ่ะคนบ้าอะไรนะครับมันเป็นบ้าจริงไอ้แหนมก็กินคนเดียวไส้อั่วก็กินคนเดียวสั่งเลยครับ